ดาราการ์ตูน
ชีวิตหนูเล็กอ่ะมันเศร้ามากใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งร้องไห้หมดน้ำตานะคะเก็บไว้ก่อนเพราะตอนเนี้ยมันเศร้ายิ่งกว่า
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เบียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดีดวงอับ
ยินดี ช่างมัน
พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดาราการ์ตูนค่ะ แอนทองประสมและแขกรับเชิญสุดพิเศษในวันนี้หนูเล็กก่อนบ่ายค่ะ
สวัสดีค่ะเพ็ญศรีปิ่นทองหรือว่าหนูเล็กก่อนบ่ายนะกะคะ
วันนี้นึกยังไงนะคะถึงเลือกเพลงนี้เปิดรายการนะคะหนูเล็ก
โอ้โหเพราะว่าเพลงนี้นะคะพี่แอนมันเป็นเพลงที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจต่อสู้อดทนและเข้มแข็งค่ะ
พูดเหมือนมีประสบการณ์ชีวิตที่ลำบากมาก่อนเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหพูดแล้วไม่อยากจะพูดเลยนะคะเนี่ยสุดๆไปเลยล่ะค่ะพี่แอนพี่แอนเตรียมเลยนะคะผ้าเช็ดหน้าหลายๆผืนเอาไว้ซับเลยนะคะ
เพราะมันเศร้ามาก
เอาไว้กันกระจายน้ำหมากน้ำหมากกระจาย
โอเคพี่แอนว่าหนูเล็กต้องรีบไปแปลงร่างเลยดีกว่าก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ
อุ้ย <laughs> มารายการดาราการ์ตูนตั้งที ต้องไปเป็นการ์ตูนดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปแปลงร่างกันนะคะ
ด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาหนูเล็กเข้าไปสู่โลกแห่งดาราการ์ตูนณบัดนี้ สงครามชีวิตหนูเล็ก
แม่จ๋า
ในปีประมาณพ.ศ. 2538 ถ้าจำไม่ผิดเด็กหญิงหนูเล็กเฝ้ามองจุดตัดของเส้นขอบฟ้าเธอหวังว่าแม่ที่ไปขายของจะกลับมาในเร็ววัน
แม่หนูเล็กคิดถึงแม่
หนูเล็ก
แม่จ๋าแม่อยู่ตรงไหนอะหนูเล็กมอง ไม่เห็นแม่เลยแม่
ตรงนี้ไง
อุ้ยแม่จ๋า แม่จ๋า คราวนี้ทำไมแม่ไปขายของนานจังเลยจ๊ะ
คราวนี้งานวัดมันอยู่ตั้งไกลแม่ต้องเดินไปตั้ง3 วันกว่าจะถึงพอวางขายได้20 นาทีเท่านั้นงานมันก็เลิกแม่ก็เลยได้เงินมาแค่นี้แหละ
โธ่แม่จ๋าแม่คงเหนื่อยแย่เลยอ่ะเดี๋ยวแม่กลับบ้านนะหนูเล็กจะนวดให้แม่เองนะจ๊ะแม่จ๋า
จ้า
ไปจ้ะแม่ไปค่ะเดี๋ยวหนูช่วยแม่นะ
เสียงเหรียญกระทบกันกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งระหว่างเดินทางกลับบ้านเป็นเหมือนเสียงเพลงปลอบใจแม่และหนูเล็กในเย็นวันนั้นเองหนูเล็กได้ตั้งปณิธานที่จะทำให้ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอจะต้องทำให้พ่อแม่อยู่สบายให้ได้ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะพี่เจนเจนบอก
แล้วทำไมหนูเล็กแต่งตัวแบบนี้ล่ะลูกไปเอามาจากไหน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแต่มันก็สวยดีนะแม่นะ โอ้ย โอ้ย ยาก โอ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะมันหนักเกินไปแล้วนะเนี่ย
สู้ๆเขานะลูก
ไม่ได้ขอไม่ได้เราต้องทำเพื่อแม่เราต้องทำเพื่อแม่เราต้องเข้มแข็งเพื่อแม่ ยากอ่ะ
เธอทำกระโปรงฉันเลอะฉันจะฟ้องคุณแม่ คุณแม่ค่ะคุณแม่ คนนี้ก็ทำกระโปรงของหนูแล้วค่ะคุณแม่ต้องหักเงินเดือนเขานะคะไม่งั้นหนูแอนนาคาโรลิน่าไม่ยอมไม่ยอมจริงๆด้วยค่ะคุณแม่
แอนนาคาเรนรีนาทำไมชื่อลูกมันยาวอย่างนี้โอ๊ยไม่ใช่สิทำไมโวยวายอย่างนี้ล่ะลูกต้องเอาหนูเล็กเป็นตัวอย่างสิขยันทำงานช่วยพ่อแม่ไม่ได้เดินกรีดกรายไปมาแม่ว่านะหนูน่ะไปช่วยหนูเล็กเข็นอิฐเข้าเตาเผาดีกว่า
แต่คุณแม่คะ
หนูเล็กผิดเองค่ะอย่าไปโทษคุณหนูแอนนาคาเลดิน่าเลยนะคะ <laughs> ทำไมชื่อยาวขนาดนี้เนี่ย
โถขยันแล้วยังรู้จักรับผิดชอบอีกเดี๋ยวฉันจะเพิ่มค่าแรงให้นะจ๊ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหาที่ติไม่ได้เลยนะคะ
คุณแม่
เราต้องอดทนไว้เราต้องเข้มแข็งเราต้องสู้เราต้องเรียนด้วยหาเงินด้วยเพื่อแม่เพื่อแม่เราต้องทนเพลงพี่เจนเจนเขาบอกไว้แล้วทนนะหนูเล็กทนทนทน
ปีแล้วปีเล่าหนูเล็กเข้าเรียนกลางวันทำงานกลางคืนหมายถึงทำงานตอนกลางคืนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะมือจะเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
ปอกเปลือกกุ้งให้หมดด้วยนะ
ได้ค่ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าตาคุ้นๆเนี่ย
ปีแล้วปีเล่าหนูเล็กทำงานกลางคืนหมายถึงทำงานตอนกลางคืนเข้าเรียนกลางวันอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย อาจารย์คะหนูเล็กหลับในห้องค่ะกรนด้วยค่ะ
หนูเล็ก
ค่ะอุ้ยอาจารย์หนูขอโทษค่ะหนูทำให้อาจารย์ผิดหวัง
ครูเข้าใจ รู้ว่าเธอต้องทำงานไม่มีเวลาอ่านหนังสือแต่เธอก็ยังสอบผ่านไม่เหมือนใครบางคน
เชอะ
อันนี้ก็ต้องใช้ อันนี้ก็ต้องสำคัญเอาไปเผื่อที่นู่นไม่มีเราจะได้ไม่ต้องซื้อเพราะเราไม่มีเงินน่ะ อุ๊ยอยากกินสตอเราให้แม่ไปฉอยสตอให้ดีกว่า <laughs> อุ๊ยแต่เราไม่มีกะปิเอากะปิไปด้วยดีกว่า น่าจะดีได้ไปตำน้ำพริกกินกับปลาโตอร่อยจัง
รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะลูกนะ
จ้าแม่
และวันแห่งการจากลาก็มาถึง
ไปก่อนนะทุกคน
หนูเล็กย้ายเข้าไปเรียนต่อในเมืองหลวงท่ามกลางความอาลัยของพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงวงตระกูลแต่ชีวิตต้องเดินต่อไปพี่ตูนบอดี้สแลมกล่าวไว้ทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะหนูเล็กแอบประหวั่นในใจ <laughs> พี่แอนเศร้านะคะหนูเล็กทำไมชีวิตต้องโดนมรสุมแบบนี้ด้วยอะคะ <laughs> โลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลยจริงๆนะคะเนี่ย
โอ้โหพี่แอนค่ะอย่าเพิ่งร้องเพลงสิคะ
ร้องไห้
<laughs> พี่แอนค่ะอย่าเพิ่งร้องไห้นะคะชีวิตหนูเล็กไม่ได้มีแค่นี้นะคะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเรื่อง In Love Strawberry ว้ายหวานฉ่ำมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วพี่แอนขอทำใจก่อนนะคะ
โอ้ พักแป๊บนึงนะคะให้พี่แอนไปนั่งพักทำใจเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
หนูเล็กมาได้แล้วเร็วเข้า
มาแล้วค่ะโอ้ยจะล้มจะล้ม
ดูสงครามชีวิตหนูเล็กกันต่อเลยนะคะกำลังสนุกเลยค่ะ
อ้าวเปลี่ยนค่ะไม่ตรงไม่ถามพอเป็นพิธีกรอะไรกันหน่อยเลยคะ
โอ้ยไม่ต้องถามแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมก็อยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมคะว่าเรื่องราวชีวิตของหนูเล็กเนี่ยจะเป็นยังไงต่อมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปไปไป
โอ้โห ไปดูเลยค่ะ
สงครามชีวิตหนูเล็ก ชีวิตในเมืองหลวงของหนูเล็กไม่ต่างจากที่สงขลานักเธอยังต้องทำงานหนักไปด้วยเรียนไปด้วยจะแตกต่างกันก็เพียงที่นี่มีความรักเข้ามาเคาะประตูหัวใจก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
สวัสดีค่ะ
เปิดออกดูอ๋อเป็นเธอ
ซื้อไฟฉายครับ เอามาไว้ส่งทางรัก
ไอ
มาซื้อเชือกครับ เอามามัดใจเธอ
วนดื้อต้องหลายรอบขี้ลืมเหรอคะ
ครับ ลืมหัวใจไว้ที่นี่
บ้า
ถึงบ้าก็บ้ารักเธอ
ไอ ว้ายตายอาย อุ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยตายแล้ว ความรักความรักกำลังเข้าตาเราแล้ว
เป็นครั้งแรกที่หนูเล็กรู้จักความรักแต่ก็เป็นเพียงเวลาสั้นๆเพราะชายคนรักต้องลาจากไปทำงานต่างแดนไม่ใช่เมืองนอกแต่เป็นบ้านนอก
พี่เองนะหนูเล็ก
พี่น้อยอ่ะ
หนูเล็กลืมพี่ไปแล้วหรือไงอ่ะใจร้ายจัง
ไม่รู้ว่าตัวเองไม่โทรมาเขาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
ตัวเองก็เห็นใจเขาบ้างสิกว่าเขาจะแลกเหรียญมาหยอดตู้ได้อ่ะ
โอ้ยตัดสายแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะซื้อโทรศัพท์มือถือก็ได้ดี ดึกแล้วใครโทรมาอีกเนี่ยไม่รู้จักเวลาสวัสดีค่ะ
นี่เธอชื่อหนูเล็กใช่ไหม
อุ๊ย รู้ได้ไงอ่ะตัวเป็นหมอดูหรือไงอ่ะ
ลายมือลายเท้าไพ่ยิปซีไพ่ป๊อกจะดูแบบไหนเบ้ยไม่ใช่เธอหนูเล็กเธอเลิกยุ่งกับแฟนฉันได้แล้วนะ
แฟนคุณ หมายความว่าไงคะ
ใช่อย่างนั้นแหละเขาเป็นแฟนฉัน
ไม่จริง อุ้ย ขอโทษค่ะมากค่ะ ลือต้องการอะไร อุ้ยขอโทษมากๆเลยนะคะขอโทษค่ะ
ไปทานข้าวที่ไหนกันดีจ๊ะ
<laughs> ทานที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ
ยายหนูเล็ก
ทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าตาคุ้นๆน่ะ
อย่ามายุ่งกับแฟนฉัน เขารักฉันเขาไม่ได้รักเธอ
หนูเล็กไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริง ว่าเป็นคะแนนเดียวค่ะทำไมความรักมันถึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ ขอให้ลูกได้เจอคนดีๆคนรักจริงสักคน ถ้าหากว่าไม่มีคนดีในโลกนี้แล้ว หนูจะขออยู่เป็นโสดเจ้าค่ะ สาธุ ฝนหยุดตกเลยอ่ะ
โอ้ฉันขอโทษนะคุณจ่า
จะไม่ได้ชื่อจ้าฉันชื่อหนูเล็ก
โอ้ คุณหนูเล็กโอ้โห
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเมื่อพายุหัวใจผ่านพ้นไปหนูเล็กก็ได้พบรักครั้งใหม่ที่สดใสซาบซ่าอ่อนหวานและมีความสุขไปชั่วกาลนานแอนแอนแอนซึ้งจังเลยอ่ะสุดท้ายก็รักกันเข้าใจกันแล้วก็มีความสุขชั่วกาลประวัติศาสตร์
โอ้โห พูดแล้วเวอร์เลยนะคะพี่แอนขา
เอ้า ไม่อ่ะไม่ดีหรอ
ดีค่ะแต่ว่าหนูว่านะคะเอาแบบว่าความสุขพอประมาณคนเราเนี่ยนะคะพี่มีทั้งทุกข์แล้วก็ทั้งสุขสุขน้อยสุขมากแล้วแต่คนค่ะแต่อย่างหนูเนี่ยหนูว่าขอแค่ความทุกข์น้อยๆและความสุขแบบว่าพอประมาณให้น่ารักน่ารักก็พอแล้วค่ะ
และตอนนี้ความสุขของหนูเล็กคืออะไรคะ
ความสุขของหนูตอนนี้นะคะหนูตั้งเอาไว้เลยค่ะว่าทำอย่างไรก็ได้ให้พ่อกับแม่สบายใจตอนนี้ค่ะจะรับแม่มาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่ด้วยกันค่ะ
และคุณพ่อล่ะ
พ่อเนี่ยเขาติดทำนาค่ะเขาก็จะอยู่ที่บ้านเราก็จะโทรไปหาเขาบ่อยๆนะคะ
ไม่ใช่แฟนนะ
แฟนก็มีส่วนนิดนึง แต่ยังไงพ่อแม่ก็ต้องมาที่หนึ่งนะคะยังไงหนูก็รักพ่อกับแม่เพราะพ่อกับแม่เป็นหัวใจของหนูเป็นแรงบันดาลใจของหนูทุกอย่างเลยค่ะ
คำคมพี่แอนคงไม่ต้องย้ำแล้วนะคะเพราะหนูเล็กก็พูดชัดแล้วตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะแล้วสักครู่กลับมาพบกับดาวตลกยอดกตัญญูคนนี้กันต่อค่ะกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของดาราการ์ตูนนะคะเรายังอยู่กับหนูเล็กตลกยอดกตัญญู
อ๋อกตัญญูที่เอาไปทอดและจิ้มน้ำพริกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนั้นมันปลาทู
อ๋อ ปลาทูที่แปลว่าสองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นั่นมันทู
ทูที่แปลว่ามองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นั่นดูและดูก็เป็นกริยาที่ท่านผู้ชมรออยู่ไปดูกันนะคะว่าอนาคตของหนูเล็กจะเป็นยังไงในโลกดาราการ์ตูน สงครามชีวิตหนูเล็ก
สวัสดีค่ะรับซาลาเปากับขนมจีบเพิ่มไหมคะ
ไม่ละครับ คือว่าผมอยากได้ ความร่ำรวยนะครับ มีขายไหม
หนูเล็กซุปเปอร์สโตร์มีขายทุกอย่างละค่ะถ้าต้องการความร่ำรวยรอสักครู่นะคะ อ๋ออยู่นี่ นี่ค่ะคุ้มทรัพย์โจรสลัดแจ็คสเปโร่ความร่ำรวยอยู่ในมือท่านแล้วนะคะเหลือแต่ท่านจะออกไปหาหรือเปล่านะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะแล้วขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
เออรบกวนขอไส้อั่วด้วยนะครับ
คุณหมายถึงไส้กรอกเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคุณผมอยากกินไส้อั่ว
แล้วรับซาลาเปาขนมจีบเพิ่มไหมคะ
ขอเป็นความฝันดีกว่าไหมครับเนอะ
อะไรนะคะ
ความฝันนะครับ ผมไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเลยชีวิตก็เลยประสบความสำเร็จไปหมดนะแหม perfect อะไรแบบนี้ผมอยากจะมีความฝันนะครับจะได้ต่อสู้จะได้มีความพยายามไม่น่าเบื่อซึมตะทือไปวันๆเหมือนเช่นทุกวันเนี้ยเซ็ง
เข้าใจแล้วค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะความฝันใช้หมอนนอนให้ได้อย่างต่ำวันละ7 ชั่วโมงนะคะแต่อย่าเกิน12 ชั่วโมงไม่งั้นคุณจะขี้เกียจใช้ทุกวันเมื่อมีเวลาง่วงนอนนะคะมีอะไรสงสัยอีกไหมคะ
ไส้อั่วผมอยู่ไหนอะโอ้ Amazing อยากกินมานานแล้ว <laughs> Thank you
เจ๋งเป้งเลยนะคะเนี่ยร้านหนูเล็กขายทุกอย่างที่ทุกคนอยากได้ทั้งความสวยความรวยความหล่อความฝันมีหมด ว่าแต่เรายังอยากได้อะไรบ้างนะเอ๊ะฮะจริงสิถ้ามันจะเป็นไปได้โอ๊ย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 เฮ้อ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 อะไรเนี่ยอ๋อ
เจ้าเมฆสีทองไปเลยพาเราไปหาพ่อกับแม่
เมื่อไรจะถึงนะเนี่ยเดินมาต้อง2 วันแล้วจะได้ทันขายไหมนะ อะไรนะ
เปิดเลยเปิดเลยแม่จ๋าเปิดเลย
โอ้ยขอบคุณนะคะนางฟ้าใช่ไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ดินมันแข็งจริงๆเนาะ
รับนะพ่อ
นางฟ้าเอาของมาให้ โอ้ยขอบคุณนะนางฟ้าแหม <laughs> Angel my heart
เราเป็นนางฟ้าแล้ว
นี่จะทำให้พี่แอนซาบซึ้งน้ำตาไหลอีกแล้วนะคะเนี่ยตลกคนเนี้ย
โอ้โห พี่ขาคนเรามันก็ต้องมีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งโศกทั้งเศร้าปนๆกันไปนะคะพี่ขา
แต่วันนี้ที่พี่แอนได้ดูเรื่องรันทดเศร้าๆเครียดๆของหนูเล็กทั้งนั้นเลยนะคะถามจริงเหอะยังยิ้มยังทำให้คนอื่นขำได้ไงเนี่ย
ง่ายๆนิดเดียวเลยค่ะต้องสู้ต้องสู้ต้องจ๋าชนะ <laughs> พี่เจนเจนก็บอกมาไงล่ะคะ
แต่ที่พี่แอนสังเกตอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนหนูเล็กจะคิดถึงพ่อกับแม่ไว้ก่อนเสมอ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ของเราเนี่ยนะคะคือหัวใจของเราเลยล่ะค่ะพ่อแม่เนี่ยทำให้เราต้องสู้และอดทนฝ่าฟันอุปสรรคทุกวันนี้มาได้นะคะเนี่ย
น่าชื่นชมจริงๆค่ะน้องๆทางบ้านฟังไว้เป็นตัวอย่างนะคะและช่วงนี้หนูเล็กมีผลงานอะไรฝากให้แฟนๆบ้างไหมคะ
มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการก่อนบ่ายคลายเครียดทางช่อง 3ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็แผนร้ายพ่ายรักและมายาตะวัน
พี่แอนก็ต้องขอขอบคุณหนูเล็กมากๆเลยนะคะที่นอกจากจะมาสร้างเสียงหัวเราะให้ดาราการ์ตูนแล้วยังมาเล่าเรื่องความกตัญญูซึ้งๆให้พวกเราได้กลับไปคิดว่าวันนี้เราทำอะไรดีๆให้พ่อกับแม่หรือยัง
ใช่แล้วค่ะน้องๆก็เช่นกันนะคะน้องๆทุกคนที่ดูพี่หนูเล็กอยู่ต้องเอาหนูพี่หนูเล็กเป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าพ่อแม่คือหัวใจของเราน้องๆต้องเชื่อฟังพ่อแม่และกตัญญูต่อท่านต้องช่วยเหลือพ่อแม่เยอะๆนะคะ
วันนี้พี่แอนและหนูเล็กลาไปก่อนนะคะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามชมการ์ตูนสนุกๆในตอนชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายของจารุณีในดาราการ์ตูนพุธหน้านะคะ